ตื่นแต่เช้ามืดมื้อนี้พี่น้อง สบายดีเด้อจ้าพี่น้อง สบายดีทุกคนทุกคน ยังมันมืดเลย แต่ไฟโซลาร์เซลล์เท่านั้น มันก็ค้างหดเข่า คือจะเงียงว่าหดเข่านี่วะ <laughs> เงียงอีหลี แป้งเลยพี่น้อง จีหมักเพชรเอาข้าวพืชอันนี้โลดพี่น้อง หอมดีมันถือขี้เถ้า มื้อนี้ เสียงไก่ขันออกยอกออก มื้อนี้หญิงแม่สิออกไปทำบุญ ให้แม่เพิ่นพี่น้อง ห้าปีเนาะ ครบรอบห้าปีที่เราเสียชีวิต เอื้อยเพิ่นโทรมาชวนไปเฮ็ด ไปตักบาตร เพราะว่า อยู่อยู่ทางดำนะเขาเจ้าอัน พระ พระเพิ่นมาบิณฑบาตอยู่คุมื้อพี่น้อง อยู่ทางดำหั้นเนาะ พระเพิ่นมาบิณฑบาตอยู่คุมื้อคุมื้อ ก็เลยสิพากันออกไปตักบาตร เสียดายพี่น้องเอ้ย เสียดายที่เราจะบ่ได้ไปนำ เพิ่นสิไปกับทับพ่อ เด้ เห็นบ่นี่มันก็แหมนี่พี่น้อง นี่ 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 ขอเอา อย่าดราม่าเด้อพี่น้อง เพราะว่า พ่อแม่เราก็พากินแบบนี้แต่ได้มา ขี้เถ้านี่มันก็ อันนั้นได้ เป็นยาพร้อม อืม ถ่านดังก็สิเบิดแล้วสอบสุดท้ายแล้ว หนาวพี่น้องเอ้ย ตื่นเช้ามาแบบนี้แฮ่งหนาวเย็นจะหยอกๆอยู่ แล้วให้เฮ็ดหยังวะ ตำแจ่วให้ ตำแจ่วแล้วก็เนียนหมักแปบให้ แล้วก็เตรียมของอยู่ของกินให้นึ่งข้าวพี่น้อง หนาวหนาว นี่พี่น้องขี้ตก เฮาดังขี้ตกเด้อ ดังไฟนะ เฮาบ่ได้ดังอิหยัง ดังขี้ตกยายไปหา นี่เป็นแผ่นมาแล้วก็บิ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 แล้วก็ดัง โอ้ย หอมพร้อมพี่น้อง หอมจังเลย หอมมากๆด้วย โอ้ย ไหม้แล้วลืม อันนี้ ปะ ไป ตำแจ่วพี่น้อง ตำแจ่วปลาแดกพี่น้อง มะกอกเอาเขาส่งแข็งพี่น้องมะกอกเอาเขาส่งแข็งกับมาใส่น้ำอืม น้ำมันก็เป็นน้ำมะกอกอะไรที่มันแข็ง ก็สิตักในมันออก ใส่แล้วว่าใส่แล้วว่าปลาแดกเนาะ ก็สิใส่ปลาแดกพี่น้อง ปลาแดกตัวนี้สิบ่ได้ตองเลยพี่น้อง เพราะว่าอันนี้มันนะมันก็จับได้เลย ปลาแดกจำโดยเฉพาะบ่ต้องก็ได้นี่ แซ่บแหละ ตักใส่ถุงยางมาเห็นป้าถุงยางก็ใหญ่อีหลี เพิ่นเพิ่นสิเน้นเอาแต่ของกินได้พี่น้องเอ้ยบ่แซ่บตักบาตรนะ เพิ่นสิเน้นเอาแต่ของที่แม่เพิ่นมัก ครบรอบห้าปีเนาะ ถุงใหญ่โพด มาทางนี้อีกพี่น้อง นี่หมักแปบแล้วก็สุดที่เราหมักสิเนียนหมักแปบเฮา เฮาก็ต้องใส่ออกก่อนพี่น้อง เฮาใส่ทั้งขางมันออกก่อนบัดไปอัน ตำมันจะหมดเป็นเหยือกเป็นใย เอื้อนว่าใส่ออกนี่ อืมใยมันนี่ มันก็ตื่นแต่เช้าเท่าเดียว นี่ ฮะ นี่ เดี๋ยวสิใส่อันนี้ต่อก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ประกอบกันอยู่ในต้นเนียนเขาก็สิสุกเพราะเขา หมากได้มันอ่อนเขาก็บอกอันนั้นหมากได้มันอ่อนแห้ง หลังจากใส่แล้วพี่น้อง <coughs> ข้าวคั่วพี่น้องข้าวคั่วโอ้ย จะได้หาเติมอีกห้าพรใส่อะไรนะบาทเดียว คันผู้บ่มักปลาแดกก็ใส่น้ำปลาก็ได้เลยพี่น้อง <coughs> ปลาแดกเขาก็สิใส่ปลาแดกอันจ้ำนี่เลยค่ะเขาสิตำก่อน ผักหอมใส่ตำลัง แจกให้ได้นี่ไวๆ เห็นบ่เฮาใส่มันออกมันสิบ่เป็นเส้นเป็นสาย ถ้าน้ำบ่ใส่นี่มันก็สิเป็นเส้นเป็นสายยืดยาวอยู่ในขางมัน ยายยังสิทาหน้าทาตาอยู่บ่นี่นะ ยังสิทาหน้าทาตาอยู่บ่ ตำให้มันหมุนพี่น้อง ป้ารถนะเพื่อเจ้าแรกเขาก็เห็นให้แรกเบิดแหละ
พี่บัวที่ขอนี้ใช่ไหม
นี่พี่น้อง ใส่ปลาแดกจ้ำ
พี่บัวอร่อย
ผักหอมลงพี่น้อง จักสิบอกยังลืมเลย ผักหอมเสริมเลยนี่เด้อ หอมเสริมหอมบัว <coughs> ลูกก็ตื่นตั้งแต่พูดแหละ ตั้งแต่ใส่หมักแปบ
วัดตอนนี้
<coughs> เออใบก็ออกบ่แม่ ซิมก่อน
ไม่ไปวัดใช่ไหม
อืมน้ำปลาเบิดว่ะคันน้ำปลาบ่เบิดมาเติมนี่พอดีแซ่บ เติมทุกอย่างเลยบ่วะเติมทุกอย่างเลยพี่น้อง แต่ก็เติมบ่มีน้ำปลานะ น้ำปลาเบิดคักอีหลีมื้อวานนี่วานมื้อซืนนี่ บ่อะเด้อพี่น้อง <coughs> อืม คือสิพอดีบัดนี้ พอไม่ซีมเลย ตักใส่ถุงแต่งเครื่องให้ยายต่อก็ได้พี่น้องเด้อ บ่สอเด้อ มันบ่มีจุยตักลงหั่นเด้เนาะพี่น้องมันถกปากทงจังบ่เปื้อน กระโจยตักจังกินนะ
บ่หลายเด้อ มีบ่
อีแม่ว่าบ่เอาหลายบ่
เอาทำไมก็ได้
สองบ่วงบ่แม่ โอ้ย เอามันลงมาก่อนสิได้เฮ็ดอีหยัง
ยังอยากปรุงเขาตี้
เธอถึงผู้ชายเขาไหมจะทำได้ไหม
อ่าโปรเหตุปรุงเขาเลย อ้าวเอาปรุงเขา อารมณ์เขาไว้
มาติดของมา
ไม่แล้วไม่แล้วตัวนะ ตำเหมียงเพิ่น มันคือแห้งก็สิใส่ถุงกันคือกัน แล้วเด้อแล้วเด้อข่อยแล้วแล้วเด้อสิ้นหมูนะพี่น้อง มันมีเครื่องในมัน ของเขาให้มันครบธง เฮ็ดเอาสองถุงเอาบ่ แม่นเฮ็ดเอาสองถุง ลูกก็ตื่นล่ะ <coughs> ปิ้งชิ้นหมูพี่น้อง นี่โอ้ยยางกะ <coughs> พร้อมแล้วเด้อพร้อมแล้วเด้อยายพร้อมแล้วบ่ เพื่อเพิ่นแต่งหน้าเพิ่นอีก ถุงมือเพิ่นมัดงามๆกว่าพี่น้อง เออเดี๋ยวสิใส่ถุงโลคือกันนี่แหละ ไอ้เอาน้องอะทานี่ไอ้เจ้าหน่อยแล้วนี่
บ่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  บ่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 
เรื่องแม่เอามาคือให้ให้ไปให้พ่อไปเอาไปให้พ่อไป แกใส่ถุงยางคือกันบ่ โอ้ไข่ห่อนๆมาแก้มสิงามบ่วะ มันคือให้กินกับตำเมียงพี่น้อง ของโปรด ป้าถูกของกินเต็มโอเลยพวกพี่น้อง ยังอีกไข่ต้ม อืม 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 อันนี้ก็เป็นไข่ต้มพี่น้องสามลูก ไปไปไปออกรถสวยเลย พร้อมแล้วนี่แล้วแล้วนี่ ป้าพี่น้องคันเดียวนี่แม่
เดี๋ยว จะเอาโทรศัพท์ไปบ่
โอ้ได้มีกับเจีย
มันจะลงโทรศัพท์อันนั้นนะ
ผู้สวยแหละไปเลย
ถ่ายนะบ่
เอาของเจ้าบ่
เออของคนถ่ายส่งลงมา
อืมกล่องบ่แจ้งนะมา
บ่แจ้งบ่
แจ้งนะกล่องเจ้าไว้ไว้ผัวสิไปแล้วผู้
อ่าได้ฮะ
หนึ่งสอง ของกินเต็มคันก็เดี๋ยวมาอุ้ม
เออทำบุญเลย มันแม่เนาะ คนตายไป ห้าปีเลย
ห้าปีแล้วพี่น้อง
ขวบ
ครบรอบห้าปีเมื่อวานหมู่ซื่นนี่ ตายออกไปตักบาตร เฮาก็สิได้รับพระจากพี่น้อง โอ้สิได้เตรียมของอยู่ของกิน ไปเมียนก่อนเมียนบ่เฮ็ด ของกินให้เพิ่นก่อน คันเฮาบ่ลงมาซอยนี่เพิ่นก็บ่ได้ไปง่ายดอก
หนังกับเอาไปซื้อเอาอยู่น้องเกีย
ไป
ได้โทรศัพท์กูนะ
<laughs> มาเน็บไว้
ในตั้งโต๊ะได้บ่ไงเอามันได้ไหม
<laughs> เมียจะสิตกเลย <laughs> ไปก็เด้อพี่น้องเด้อฝากเบิ่งฝากส้มเด้อพี่น้องมื้อนี้คลิปนี้แม่นทำกับข้าวเตรียมอาหารให้ยายไปทำบุญให้แม่เพิ่นก็คือแม่นายเฮาหั่นแหละพี่น้อง ยายเฒ่า พบกันคลิปใหม่เด้อพี่น้องเด้อ